วันจันทร์ที่จะถึงนี้รัฐบาลอังกฤษวางแผนที่จะยกเลิกมาตรการควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งหมดนะครับ ต้องถามคุณ Saolak Chak ครับ ช่วงนี้สถานการณ์ในอังกฤษอาจจะไม่สู้ดีนักนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็กลับมาสูงขึ้นอีกครั้ง แต่ทำไมรัฐบาลอังกฤษเขาถึงตัดสินใจยกเลิกมาตรการล่ะครับ
ค่ะบอริส จอนสันนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเขาให้เหตุผลว่าถ้ายังใช้มาตรการต่อไปอีกเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจมันก็จะเลวร้ายลงเรื่อยๆแล้วก็บอกว่าถึงตอนนี้คงต้องยอมรับแล้วนะคะว่าโควิด สิบเก้า จะอยู่กับเราไปอีกนานดังนั้นจงปรับตัวแล้วก็อยู่กับมันให้ได้นะคะ คุณผู้ชมคะและปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้ผู้นำอังกฤษตัดสินใจยกเลิกมาตรการควบคุมการระบาด ก็เพราะความเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของวัคซีนค่ะว่าช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้จริงค่ะ ส่วนสาเหตุที่เลือกเอาวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะเนื่องจากว่าตอนนี้ค่ะสองในสามของประชากรผู้ใหญ่นั้นได้รับวัคซีนไปแล้วนะคะและนอกจากนี้ค่ะนี่ยังเป็นช่วงเวลาที่อังกฤษเข้าสู่ฤดูร้อนเป็นช่วงที่จำนวนผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลลดลงนะคะ แตกต่างจากช่วงฤดูหนาวแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงที่อากาศหนาวก็ทำให้มีผู้ป่วยเป็นจำนวนมากค่ะ นอกจากความเหมาะสมเรื่องสภาพอากาศแล้วการฉีดวัคซีนมีความก้าวหน้ามากนะคะทั้งในแง่ของปริมาณและก็ประสิทธิภาพของวัคซีนค่ะ วัคซีนที่อังกฤษฉีดให้ประชาชนไปแล้วนะคะก็มี แอสตราเซเนกา มีของไฟเซอร์ บีออนเทค นะคะของโมเดอร์นาแล้วก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นวัคซีนนะคะที่มีประสิทธิภาพค่ะ และตอนนี้อังกฤษนั้นฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะมากกว่า แปดสิบล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน โดสร้อยละหกสิบเก้าของจำนวนประชากรได้รับไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งเข็มค่ะแล้วก็เกินครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งประเทศได้รับวัคซีนครบจำนวนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งค่ะยืนยันได้ถึงประสิทธิภาพของวัคซีนนั่นคืออัตราการเสียชีวิตที่ต่ำมากนะคะซึ่งสวนทางกับตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะ คุณผู้ชมลองดูนะคะเมื่อเห็นกราฟด้านบนนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อวันในอังกฤษ สังเกตว่าช่วงนี้นะคะตัวเลขเพิ่มขึ้นอย่างตัวเลขล่าสุดเนี่ยของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สี่หมื่นสองพัน กว่าคนแต่มาดูตารางด้านล่างค่ะคุณผู้ชม ในระยะเวลาช่วงเดียวกันแม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อนั้นจะเพิ่มสูงขึ้นแต่ตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้นหลักสิบต่อวันเท่านั้นนะคะ กราฟนี้ค่ะสะท้อนให้เห็นนะคะว่าแม้จะฉีดวัคซีนแล้วก็ยังติดเชื้อได้แต่ติดเชื้อแล้วอัตราการเสียชีวิตต่ำมากและนี่ค่ะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผู้นำอังกฤษยืนยันว่าถึงเวลาแล้วที่อังกฤษจะต้องกลับมาใช้ชีวิตเหมือนปกติก่อนที่จะเกิดการระบาดขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะคุณผู้ชม วันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ มาตรการควบคุมการระบาดทั้งหมดที่เหลืออยู่ในอังกฤษจะถูกยกเลิกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมต่างๆเนี่ยนะคะ จัดได้ตามปกติไม่มีการจำกัดจำนวนคนอีกต่อไปนะคะ ไม่ต้องเว้นระยะห่างค่ะ ส่วนสถานบันเทิงนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจที่ถูกสั่งปิดเป็นอันดับแรกๆ อีกไม่กี่วันกำลังจะกลับมาเปิดได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ว่าผู้นำอังกฤษนั้นจะมั่นอกมั่นใจว่าสถานการณ์ณเวลานี้ รัฐบาลสามารถรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น หลังวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมได้ แต่ว่านักวิทยาศาสตร์มากกว่า หนึ่งพัน คน ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ค่ะ และก็ร่วมกันลงนามในจดหมายเปิดผนึก เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีอังกฤษทบทวนเรื่องนี้ และขยายเวลาบังคับใช้มาตรการควบคุมการระบาดออกไปอีก นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้มองว่าการยกเลิกมาตรการทั้งหมดในวันจันทร์นี้ เป็นยุทธศาสตร์ที่ไร้จริยธรรม และก็ขัดกับหลักทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็เช่นเดียวกับความเห็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษนะคะ เตือนว่า หากยกเลิกมาตรการ
And Mister Speaker,
อังกฤษอาจจะมีผู้ ติดเชื้อรายใหม่
we have looked closely at the data
สูงถึง หนึ่งแสน คนต่อวันค่ะ
against these four tests,
สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์และหน่วยงาน
and we firmly believe
ทางการแพทย์กังวลก็คือ กลุ่มคนเปราะ
that this is the right time.
บางนะคะ ที่ร่างกายอ่อนแออย่างเช่น คนที่ป่วยเป็นโรคร้ายแรงอย่างมะเร็ง หรือคนที่มีปัญหาเรื่องระบบภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว คนกลุ่มนี้หากติดเชื้อ โอกาสเสียชีวิตสูงกว่าคนทั่วๆไปอย่างแน่นอนค่ะ ก็สอดคล้องกับความเห็นของชาวอังกฤษนะคะ ที่เผยแพร่เมื่อวานนี้ค่ะ พบว่า สองในสามของผู้ตอบแบบสอบถามเห็นว่ายังไม่ควรยกเลิกมาตรการทั้งหมด แต่น่าจะคงมาตรการบางอย่างเอาไว้เช่น การบังคับให้ใส่หน้ากากอนามัยหากใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะค่ะ ในขณะที่ความเห็นจากผู้ประกอบการสถานบันเทิงไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็กลัวว่าถ้าหากสั่งให้เปิดบริการวันจันทร์ผ่านไปไม่กี่วันสั่งปิดอีกเนี่ยนะคะ คุณอนุชาคุณจิรชาตา ผู้ประกอบการบอกว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยแย่แน่ คราวนี้ปิดกิจการถาวรแน่นอนเลยค่ะ
ครับ